เคนโดพาผู้เสียหายลูกค้าทองแม่ตั๊กเข้าแจ้งความข้อหาพรบคอมพิวเตอร์กับตำรวจสอท.พร้อมยืนยันมีผู้ใหญ่พยายามโทรหาไกล่เกลี่ยให้เป็นตัวกลางแต่ปฏิเสธเกรงว่าจะถูกกล่าวหาว่ามีส่วนได้เสียพร้อมเผยว่ามีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นทุกวันนายเกรียงไกรมาศพจนสุนทรหรือเคนโดพาตัวแทนผู้เสียหายที่ซื้อทองคำออนไลน์จากนางสาวกรกนกหรือแม่ตั๊กเดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 เพื่อเข้าแจ้งความในความผิดพรบคอมพิวเตอร์นายเกรียงไกรมาศเปิดเผยว่ากรณีที่เกิดขึ้นเข้าข่ายความผิดข้อกฎหมายทั้งความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและยังมีเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ในการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบวันนี้จึงมาแจ้งความเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายเพิ่มขึ้นจากทุกมุมทั่วโลกรวม 214 คนแล้วและกำลังรวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่โดยมีผู้เสียหายคนที่เพิ่งจะรู้ตัวเมื่อวานได้ไปรื้อใบเสร็จและรื้อของมาดูของบางชิ้นก็หักพังไปแล้วจึงบอกให้นำหลักฐานมาแจ้งความไว้ก่อนซึ่งก็คาดว่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกจนถึงขณะนี้กล่องข้อความในเพจยังเด้งอยู่เรื่อยๆส่วนคนที่ยินดีจะไกล่เกลี่ยก็เป็นสิทธิของแต่ละคนส่วนคนที่เดินหน้าเอาผิดไม่ว่าจะเป็นความผิดกี่ข้อหาก็จะแจ้งให้ถึงที่สุดทั้งหมดคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะให้ทำการมอบอำนาจมานายเกรียงไกรมาศยังเผยต่ออีกว่าเมื่อวานมีคนดังในแวดวงสังคมติดต่อมาขอให้ตนช่วยเป็นตัวแทนไกล่เกลี่ยผู้เสียหายมีการขอนัดหมายให้ไปเจอแต่ตนปฏิเสธขอให้สื่อมวลชนช่วยเป็นพยานว่าตนยืนยันจะไม่มีการไกล่เกลี่ย 100%
ครับก็คือในกรณีนี้นะฮะในกรณีของ แม่ตอนะครับกับป๋าบอมันก็เข้ากฎหมายในหลายข้อกฎหมายด้วยกันนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายผู้บริโภคแล้วก็เรื่องของการฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชนด้วยแต่มันจะมีอีกกฎหมายหนึ่งนะฮะที่มีโอกาสเข้าข่ายและผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะครับผู้เสียหายได้มาร้องเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นั่นก็คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ
วันนี้ผู้เสียหายรวบรวมมาประมาณเท่าไหร่ครับที่เรา
ผู้เสียหายเมื่อวานนี้นะครับที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คล่าสุดนะฮะก็คือเป็น real time เลยนะฮะมีคนเข้ามาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่ใช่แค่ในเฉพาะประเทศไทยนะครับในส่วนกลางของกรุงเทพมหานครก็ดีแล้วก็ในส่วนของต่างจังหวัดก็ดีที่เข้าในกลุ่มไลน์ของผู้เสียหายแล้วนะครับก็คือ214 คนจากเมื่อวานนี้155 คนแล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆผ่านในเพจของผมก็คือเพจของเคนโดช่วยด้วยครับและตอนนี้กำลังรวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ซึ่งต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้นะครับว่ามีผู้เสียหายหลายคนเพิ่งรู้ตัวเมื่อวาน บางคนรู้ตัววันนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะไปรื้อเอาใบเสร็จไปรื้อเอาของที่ซื้อมาบางอย่างก็หักบางอย่างก็สูญหายกันไปเรียบร้อยแล้วผมก็เลยบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่รวบรวมอะไรที่หักจะพังเนี่ยแจ้งไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนครับวิธีการแจ้งก็คือถ้าเกิดหากลุ่มไม่เจอนะฮะเข้าไปในเพจของผมได้เพจของเคนโดช่วยด้วยเดี๋ยวพาเข้ากลุ่มครับ
ยังมีผู้เสียหายมากกว่านี้อีกไหมครับที่คาดว่า
คาดว่ามีมากกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่านี่เช็คดูนะฮะจาก inbox ที่เข้ามาณปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยฮะมาเมื่อกี้นี้เลยครับจากสุพรรณบุรีครับ ก็คือมาแบบ real time คือณตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ย เยอะมากจริงๆผมไม่แน่ใจว่า คนที่เสียหายจะมากขึ้นกว่านี้หรือไม่แต่ที่เห็นและยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ไกล่เกลี่ยนะครับคนที่ไกล่เกลี่ยเขาก็ไกล่เกลี่ยไปเราก็ เรียกว่าเคารพในการตัดสินใจของผู้เสียหายแต่มีกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่มาตลอดเนี่ยคุณฝ้ายกับพี่นางเนี่ยไม่ไกล่เกลี่ยใช่ไหม
ไม่ไกล่เกลี่ยค่ะ
อ่ะถามความรู้สึกหน่อยครับว่าไปทุกที่ไปแจ้งทุกที่ถ้าเขาเอาเงินมาไกล่เกลี่ยจะไกล่เกลี่ยไหม
ขณะเดียวกันที่คุณนางผู้เสียหายยืนยันว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดไม่ไกล่เกลี่ยแน่นอนเพราะทุกวันนี้การซื้อของออนไลน์เกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่ทำเป็นตัวอย่างจะมีการกระทำความผิดแบบนี้อีกและตอนนี้มีบางคนที่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจปรากฏว่าต่อมามีคนทางร้านโทรมาขอเคลียร์นอกรอบทำให้ผู้เสียหายกลัวด้านคุณฝ้ายผู้เสียหายเปิดเผยว่าผู้เสียหายบางคนก็อาจจะอยากได้เงินคืนก็แล้วแต่เขาแต่ตนยืนยันว่าไม่ได้อยากได้เงินแต่ต้องการให้เป็นคดีตัวอย่างวันนี้ได้นำหลักฐานเป็นการแชทการซื้อขายทุกอย่างและของที่ได้มานำมาแจ้งความกับตำรวจกรณีที่วันนี้แม่ตั๊กและป๋าเบียร์ขอเลื่อนการเข้าพบกับสคบนั้นตนมองว่าไม่มีความจริงใจพวกตนเปิดโอกาสให้ชี้แจงแล้วแต่ไม่รับก็ให้เป็นเรื่องของเวรกรรมก็แล้วกันการให้เหตุผลที่เลื่อนว่าต้องการคืนเงินตนมองว่าเป็นข้ออ้างมากกว่ามันคนละส่วนกันถ้าจะทำก็ทำกับคนที่ต้องการเงินคืนแต่สิ่งที่ต้องการชี้แจงกับสคบก็ต้องทำให้มันชัดเจนเพราะทุกคนก็รอฟังว่าจะแก้ต่างอย่างไรที่ทำแบบนี้เป็นการดึงเวลามากกว่าเพราะยิ่งคืนเงินได้มากเท่าไหร่ความเสียหายก็จะน้อยลง
ตอนนี้ก็มีนะคะที่มีน้องที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะไปแจ้งความที่สน.ใกล้บ้านแล้วก็มีข้อมูลของเขาอะเด้งไปทางคุณแม่ตั๊กได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะก็จะมีคนของทางร้านอะโทรมาเคลียร์นอกรอบอะค่ะ น้องเขาก็กลัวกันนะคะก็เลยบอกว่างั้นเกาะกลุ่มกันไว้โทรมาหาคุณเคนโดก็ได้ค่ะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าผู้เสียหายอ่ะ เป็นบางท่านเนาะสมมติมี100ท่านอย่างเงี้ย30ท่านนะบางทีเขาก็อยากได้เงินอันนั้นส่วนของเขาแต่ส่วนของหนูอะหนูไม่ได้อยากได้เงินแล้วก็หนูไม่ต้องการไก่เกลี่ยหนูต้องการให้คดีเนี้ยมันเป็นคดีตัวอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างเลยให้กับทุกๆคนเลยแล้วก็ทุกหน่วยงานด้วยเอาไปปรับปรุงอะไรที่เกินกว่าเหตุที่ว่าเขาทำอะไรหรือว่าเขาโพสต์ขายอะไรก็แล้วแต่ต้องออกกฎหมายในข้อนี้มาควบคุมผู้บริโภคทุกๆคนจริงจะไม่ต้องตกมาเป็นเหยื่อจริงจากใจเลย หลักฐานเหรอ ก็เหมือนทุกๆครั้งเลยค่ะ ก็เป็น แชทการซื้อทุกอย่าง เป็นข้อมูลการซื้อณวันนั้น แล้วก็ได้รับของอะไรมามีกี่อย่างมั่งมีกี่ชิ้นกี่อย่าง มีทุกอย่างค่ะ มีหลักฐานทุกอย่าง
พลตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิดผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 ได้มารับเรื่องแจ้งความจากผู้เสียหายพร้อมเผยว่าตอนนี้ได้รับพยานหลักฐานของผู้เสียหายที่มาแจ้งความในวันนี้แล้วและต้องเอามาตรวจสอบก่อนว่าจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์นั้นหรือไม่ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายส่วนจะมีความผิดอะไรบ้างนั้นต้องตรวจสอบอีกทีแต่ถ้าหากให้ตรวจสอบถึงพฤติการของแม่ตั๊กย้อนหลังเพิ่มเติมกรณีนี้จะต้องมีเจ้าทุกข์เข้ามาร้องอีกครั้งทั้งนี้ในส่วนของสอท.รับดำเนินการเพียงเรื่องพรบคอมพิวเตอร์และโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นซึ่งคดีฉ้อโกงนั้นให้สคบเป็นผู้ดำเนินการเพราะไม่สามารถที่จะฟ้องซ้ำได้